จุดเริ่มต้นก็คือการห่าง ศาสนา คือการห่าง ศีลธรรม ผลที่สุดก็เลยไม่เห็นคุณค่าของพ่อแม่เลย ไม่เห็นคุณค่าของผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เห็นคุณค่าของครูบาอาจารย์ ผลที่สุดนับวันคำว่ากตัญญูกตเวที จะหมดออกไปในคนรุ่นใหม่ จนเดี๋ยวนี้ได้ยินเลยนะได้ยินว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณต่อลูกมันเป็นหน้าที่เมื่อสร้างเข้ามาก็ต้องเลี้ยงเขาต้องเลี้ยงเขามันเป็นหน้าที่ไม่ใช่บุญคุณ แล้วพ่อแม่ยังคิดจะเอาว่าเลี้ยงลูกมีแล้วเลี้ยงลูกมาก็เพื่อให้มันมาเลี้ยงเราตอนแก่ จะทวงจากลูก มีคนก็ไปถามอาตมาคำนี้แหละอาตมาว่าไอ้คนคิดประเภทนี้นะคือผีเปรตมาเกิด ผีเปรตมาเกิดแต่มันคิดอย่างนี้อ่ะ ถ้าเป็นมนุษย์แล้วมันคิดไม่ได้หรอกมนุษย์คือผู้ประเสริฐ ถ้าพูดถึงว่าไม่มีบุญคุณต่อกันนะเขาหักคอแกตายตั้งแต่วันเกิดแล้ว ใครไม่มาอดหลับอดนอนมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมาป้อนข้าวป้อนน้ำมาดูแลอะไรต่ออะไร มันยากมันลำบากเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน ถ้าเราไม่เห็นว่าตอนพ่อแม่เขาเลี้ยงเรา เราก็ดูพ่อแม่เลี้ยงลูกของเขาถือว่าเป็นยังไง แล้วก็ย้อนเข้ามาพ่อแม่เราเลี้ยงเราก็เป็นเหมือนกัน ไม่เคยคำนึงถึงว่าจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขนาดไหน ยอมทน เพื่อให้ลูกของตัวเองสบายเพื่อลูกให้ลูกตัวเองอิ่ม เพื่อให้ลูกของตัวเองปลอดภัย พ่อแม่ทุ่มเทได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือพ่อแม่ แล้วเราว่าเพื่อนของเราดีขนาดนั้นดีเหลือเกินดียิ่งกว่าพ่อแม่อะไรเราล่ะลองไปยืมเงินเป็นสัก500สักพัน มันคิดจะทวงเช้าทวงเย็น แต่เจ้าหนี้ที่ไม่เคยคิดทวงจากลูกหนี้เลยก็คือพ่อแม่ สละออกมาเอามาทุ่มเทให้ลูกเท่าไหร่เคยคิดไหมเคยคิดจะทวงลูกไหม เอามาคืนฉันนะ500 บาทนั่นนะเอามาคืนฉันนะ1,000 บาทนั่นนะเอามาคืนฉันนะที่จ่ายค่าเทอมไปเอามาคืนหน้าที่จ่ายค่าพักที่อะไรต่ออะไรไม่เคยมี แล้วอันนี้ไม่ใช่บุญคุณเหรอ มาพิจารณาดู